น้ำผึ้งเพชฌฆาตแห่งทะเลดำ จากดินแดนลี้ลับแถบทะเลดำ การเดินทางผ่านหน้าประวัติศาสตร์ ที่ซึ่งความหอมหวานของธรรมชาติ กลายเป็นยาพิษร้ายแรง และถูกพลิกแพลงเป็นอาวุธชีวภาพอันชาญฉลาดในสงครามยุคโบราณ เรื่องราวนี้ไม่เพียงแต่เปิดเผยความลึกลับทางธรรมชาติ แต่ยังสะท้อนถึงภูมิปัญญาและกลอุบายของมนุษย์ได้อย่างน่าทึ่ง สร้างความตื่นเต้นระคนฉงนสนเท่ข้ามผ่านกาลเวลามาจนถึงปัจจุบัน หนึ่งในพยานปากสำคัญที่ทำให้โลกได้รับรู้ถึงฤทธิเดชของน้ำผึ้งพิษนี้ คือเซโนฟอน นักประวัติศาสตร์ นักปรัชญา และแม่ทัพกรีกผู้เลื่องชื่อ บันทึกของเขาในอานาบาซิส หรือการเดินทางหมื่นลี้ของทหารหนึ่งหมื่นนาย ได้เล่าขานถึงประสบการณ์เฉียดตายของกองทัพกรีก ราว สี่ร้อยหนึ่ง ปีก่อนคริสตกาลระหว่างการถอยทัพอันยากลำบาก ผ่านภูมิภาคโคซิส ริมฝั่งทะเลดำ ซึ่งปัจจุบันเป็นส่วนหนึ่งของประเทศตุรกีและจอร์เจีย หลังจากที่ทหารกรีกผู้เหนื่อยล้าและอดอยาก ได้พบกับรวงผึ้งจำนวนมาก พวกเขาต่างดีใจและบริโภคน้ำผึ้งนั้นด้วยความหิวโหย โดยหารู้ไม่ว่าความหวานชุ่มคอที่ได้ลิ้มลองนั้นกำลังจะนำพาหายนะมาสู่พวกเขา จากอาหารเลิศรสสู่กลยุทธ์อาวุธชีวภาพโบราณอันแยบยลความน่าตื่นเต้นของเรื่องราวน้ำผึ้งเพชฌฆาตไม่ได้จำกัดอยู่เพียงการค้นพบทางประวัติศาสตร์และวิทยาศาสตร์เท่านั้น แต่ยังขยายไปถึงบทบาทอันน่าทึ่งในการถูกนำมาใช้เป็นอาวุธชีวภาพในสงครามยุคโบราณอีกด้วย ซึ่งนับเป็นหนึ่งในตัวอย่างแรก ๆ ของการใช้สารพิษจากธรรมชาติ เพื่อวัตถุประสงค์ทางการทหาร นอกเหนือจากบันทึกของเซโนฟอนแล้ว ยังมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์อื่น ๆ ที่ชี้ให้เห็นถึงการใช้ประโยชน์จากน้ำผึ้งพิษนี้ในเชิงยุทธศาสตร์ ตัวอย่างที่โดดเด่นคือเหตุการณ์ในช่วงสงครามมิทริเดติก Mithridatic Wars ในศตวรรษที่ หนึ่ง ก่อนคริสตกาล เมื่อพระเจ้ามิทริเดติสที่ หก แห่งปอนตัส ซึ่งเป็นผู้ปกครองอาณาจักรบริเวณทะเลดำ ได้ใช้น้ำผึ้งเพชฌฆาตเป็นกับดักเล่นงานกองทัพโรมัน ภายใต้การนำของปอมเปย์มหาราช ทหารของพระเจ้ามิทริเดติส ได้จงใจทิ้งรวงผึ้งที่เต็มไปด้วยน้ำผึ้งพิษไว้ตามเส้นทางที่กองทัพโรมันจะเคลื่อนผ่าน เมื่อทหารโรมันผู้หิวโหยและไม่ระแวงสงสัยได้บริโภคน้ำผึ้งเข้าไป พวกเขาก็ล้มป่วยและหมดสภาพในการรบ เปิดโอกาสให้กองกำลังของพระเจ้ามิทริเดติส เข้าโจมตีและสังหารทหารโรมันไปเป็นจำนวนมาก กลยุทธ์การใช้น้ำผึ้งเพชฌฆาตเป็นอาวุธนี้ แสดงให้เห็นถึงภูมิปัญญา และความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในธรรมชาติของชนพื้นเมืองแถบทะเลดำ พวกเขาสามารถเปลี่ยนอาหารที่ดูไม่มีพิษภัย ให้กลายเป็นเครื่องมือป้องกันตัวที่ทรงอานุภาพ ต่อกองทัพผู้รุกรานที่มีกำลังพลและอาวุธเหนือกว่า นับเป็นข้อพิสูจน์ถึงความเฉลียวฉลาดในการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ในสภาพแวดล้อมให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการป้องกันดินแดน และยังสร้างผลกระทบทางจิตวิทยาอย่างใหญ่หลวง ต่อข้าศึกที่ต้องเผชิญกับภัยคุกคามที่มองไม่เห็นและยากจะรับมือ ความลึกลับเบื้องหลังฤทธิ์อันน่าสะพรึงกลัวของน้ำผึ้งเพชฌฆาตได้รับการคลี่คลายในยุคปัจจุบันด้วยความรู้ทางวิทยาศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าน้ำผึ้งมรณะนี้มีต้นกำเนิดจากผึ้งที่ไปดูดน้ำหวานจากดอกไม้ของพืชในสกุลโรโดเดนดรอนหรือที่คนไทยรู้จักในชื่อกุหลาบพันปีบางชนิด โดยเฉพาะสายพันธุ์ที่พบได้มากในบริเวณชายฝั่งทะเลดำและเทือกเขาโดยรอบ เช่นโรโดเดนดรอนพอนติคัมและโรโดเดนดรอนลูเทียมหรือที่รู้จักในชื่อ Yellow Azalea ดอกไม้เหล่านี้ผลิตสารประกอบตามธรรมชาติที่เป็นพิษกลุ่มหนึ่งเรียกว่าเกรยาโนท็อกซินซึ่งเป็นสารประกอบประเภทไดเทอร์พินอยด์โพลีไฮดรอกซิเลตสารพิษเหล่านี้จะไปจับกับช่องโซเดียมบนเยื่อหุ้มเซลล์ของเซลล์ประสาทและเซลล์กล้ามเนื้อทำให้ช่องโซเดียมเหล่านี้เปิดค้างเป็นเวลานานส่งผลให้เกิดการกระตุ้นเซลล์อย่างต่อเนื่องนำไปสู่อาการผิดปกติต่างๆของระบบประสาทระบบหัวใจและหลอดเลือด ความรุนแรงของอาการพิษจากเกรยาโนท็อกซินขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายประการ ทั้งปริมาณน้ำผึ้งที่บริโภค ความเข้มข้นของสารพิษในน้ำผึ้งซึ่งแปรผันตามฤดูกาล ชนิดของดอกโรโดเดนดรอน และสภาพแวดล้อม รวมถึงความไวของแต่ละบุคคล อาการโดยทั่วไปมีตั้งแต่การระคายเคืองในช่องปากและลำคอ รู้สึกแสบร้อน วิงเวียน คลื่นไส้ อาเจียน เหงื่อออกมาก น้ำลายไหล ความดันโลหิตต่ำลงอย่างเห็นได้ชัด ชีพจรเต้นช้าหรือไม่สม่ำเสมอ ในกรณีที่ได้รับสารพิษในปริมาณมาก อาจนำไปสู่อาการที่รุนแรงขึ้น เช่น การมองเห็นผิดปกติ ประสาทหลอน กล้ามเนื้ออ่อนแรงอย่างหนัก ชัก และอาจถึงขั้นหมดสติหรือโคม่าได้เป็นที่น่าสังเกตว่าผึ้งที่เก็บน้ำหวานจากดอกไม้พิษเหล่านี้กลับไม่ได้รับผลกระทบจากเกรยาโนท็อกซินแต่อย่างใด แม้ว่าบทบาทของน้ำผึ้งเพชฌฆาตในฐานะอาวุธชีวภาพจะกลายเป็นเพียงตำนานในหน้าประวัติศาสตร์ไปแล้ว แต่ในบางภูมิภาคของโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศตุรกี ซึ่งรู้จักกันในชื่อ Deli bal ที่แปลว่าน้ำผึ้งบ้า และบางพื้นที่ของเนปาล น้ำผึ้งที่มีสารเกรยาโนท็อกซินในปริมาณที่ควบคุม ยังคงถูกเก็บเกี่ยวและบริโภคกันอยู่จนถึงปัจจุบัน ในวัฒนธรรมท้องถิ่นบางแห่ง น้ำผึ้งชนิดนี้ถูกมองว่ามีสรรพคุณทางยา โดยมีการนำไปใช้ในปริมาณน้อย เพื่อรักษาโรคบางชนิด เช่น ความดันโลหิตสูง โรคกระเพาะอาหาร หรือแม้กระทั่งใช้เป็นยาบำรุงกำลังทางเพศ นอกจากนี้บางคนยังบริโภคน้ำผึ้งนี้เพื่อความรู้สึกผ่อนคลาย มึนเมาเล็กน้อย หรือเพื่อประสบการณ์ที่แปลกใหม่ อย่างไรก็ตาม การบริโภคน้ำผึ้งเพชฌฆาตยังคงมีความเสี่ยงสูงอย่างยิ่งยวด เนื่องจากความเข้มข้นของสารพิษในน้ำผึ้งแต่ละรวงนั้นไม่สามารถควบคุมได้ และอาจนำไปสู่อาการพิษรุนแรงได้ง่ายดาย ปัจจุบันมีรายงานผู้ป่วยจากการบริโภคน้ำผึ้งชนิดนี้อยู่เป็นระยะ โดยเฉพาะจากนักท่องเที่ยวที่รู้เท่าไม่ถึงการ เรื่องราวของน้ำผึ้งเพชฌฆาตแห่งทะเลดำจึงเป็นมากกว่าเกร็ดความรู้ทางประวัติศาสตร์และพฤกษศาสตร์ มันคือมหากาพย์ที่เชื่อมโยงพลังอันลี้ลับของธรรมชาติ เข้ากับความเฉลียวฉลาด ความโหดร้ายและความเปราะบางของมนุษย์ในหน้าประวัติศาสตร์ มันคือเครื่องเตือนใจว่าสิ่งที่ดูสวยงามและหอมหวานในธรรมชาติ ก็อาจซ่อนพิษสงร้ายแรงไว้ได้ และในขณะเดียวกัน ภูมิปัญญาของคนโบราณในการทำความเข้าใจ และใช้ประโยชน์จากสภาพแวดล้อมรอบตัว ก็น่าทึ่งไม่แพ้กัน มนต์เสน่ห์ของน้ำผึ้งเพชฌฆาตนี้ยังคงดึงดูดความสนใจ และกระตุ้นจินตนาการของผู้คนจวบจนปัจจุบันทำให้มันเป็นหนึ่งในเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ธรรมชาติที่น่าตื่นเต้น และควรค่าแก่การศึกษาอย่างแท้จริง
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจาก HistoZone ครับ